สวัสดีครับทุกคนเพื่อนๆชาวเศรษฐีเซิร์ฟประเทศไทยตอนนี้เราอยู่ในอีเวนต์ดาวกระจายแดง เย่ไม่ใช่สีม่วงแล้ว แต่เป็นสีแดง เย่อันนี้เรียกแล้วนะครับ เราอะไรล่ะทำกันเลยดีกว่า ไป เริ่มกันด้วยที่แบ็คแพ็คฟรีก่อน แพ็คฟรีมีไหมเนี่ย อ่า มีมีมี ขอแบบแพ็คฟรีก็ S สี่อัน อ่าเวนนี้ให้สี่อันเองนะครับทุกคน น่าหาไหม น่าหาสิ ปั๊บปั๊บอุ๊ยอะไรอะ ช่างเขาครับของบ้านไม่เป็นไร เออ มาอีก เอาอีก เอาอีก โอ้ย ไม่ได้เลย ได้แต่จีของบ้าน เอาแล้วเราไป นี่รับเพชรก่อนเลยนี่ โอ้โห สุดยอดเลยครับ นี่เลขกลมๆ สอง หนึ่ง สอง สี่ ห้า เราไปเริ่มในแพ็คแรกเลยครับ ไป อุ๊ย อะไรก็มาซะแล้ว เป็นไง เวนนี้หาแปด หาแปด เอ บวกนะครับ แป๊บเดียวบอกเลยว่าปิด แป๊บเดียว หนึ่งแล้ว ตอนนี้เราหนึ่งแล้วหนึ่ง สองไปแล้ว สามไปแล้ว ยังครับ ยัง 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 สามไปแล้ว เป็นไงบ้างทุกคน ทำกันหรือเปล่ากับเวนเนี่ย เรามีสองแล้วนะครับ จำไว้ ระหว่างเราคุยเล่นกัน อ๋อ ไปเคลียร์จี้กันดีกว่านี่ขายหมดเลยครับ นี่ขายไปให้หมดเลย นี่ขายไปให้หมด ไม่ต้องเหลือไว้ เป็นไงทุกคน อมดาวไหมครับวันนี้ ไม่ใช่ครับ <laughs> เศร้าจริงๆเลยครับ อมดาวถ้า แล้วเว้นหน้าก็เป็น น่าจะเป็นเป็นตัวละครประจำเดือนนะครับ แล้วอมดาว อมดาวไปไหน เขาไม่เอามาให้ ให้ ให้หาแล้วมั้งครับ ไม่ต้องมีแล้วอมดาวอมดาวอะ จูริเคนเพิ่งออกวันเดียวเองนะ เรา เรามี A บวกสามวันแล้ว สี่แล้วบ้างนะ อย่างนี้เว้นหน้าก็เป็นตัวประจำเดือน คงไม่ใช่อมดาวหรอกครับพรุ่งนี้ เอ้ย ไม่ใช่พรุ่งนี้สิ วันศุกร์นี้ เร็วนะครับ เป็นไง เว้นนี้มาทำสองวันเอง ทำกันไหมครับเนี่ย ไอ้เหี้ย A บวกว่ะ ไอ้ A ธรรมดา ดาวกระจายหัก ลาลา โอ้ดูดิ เพชรหมดเท่าไหร่แล้วเนี่ย จาก หนึ่งสองสี่ห้า นะครับ ทุกคนช่วยจำ หนึ่งสองสี่ห้า ขอปิดแบบ อย่า อย่าตก อย่าเพชรแบบไม่ต้อง อุ๊ย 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 เพชรแบบไม่ต้องตกหมื่นหนึ่งอะ ครับ เหลือจบปิดไว้ที่หมื่นเป๊ะ ดูสิ มาอีกแล้ว สี่แล้วนะ สี่แล้วครับทุกคน เอาแปดเอง ขาดอีกครึ่งนึง ครึ่งทางแล้วครับ ครึ่งทางแล้ว ครึ่งทางแล้ว ครึ่งทางแล้วครับทุกคน ครึ่งทางแล้ว เออ ขอเยอะหน่อยครับ A บวกก่อนก็ได้ครับ ขอปิดแบบเท่ากันได้ไหมครับ ไม่อยาก ไม่อยากไปหา A เหนื่อยเนาะ โอ้โห ตาจะบอด <laughs> ตาจะบอดทุกคน เป็นไง ถ้าทาง ถ้าทางจะไม่ ไม่ ไม่ตก ไม่ตกหมื่นหนึ่งจริงด้วยนะทุกคน ก็แบบว่า ปิด สองพัน เพชรนะครับ ตึงๆ นี่ channel อะไร channel คนตึงครับ เราเป็น channel ปิดเว้นถูก ขวัญใจคนเพชรน้อยครับ มหาชน เย้ย ปิดแล้ว เย้ อ้าว มีเจ็ดอัน <laughs> อ้าว สิบห้าเพชร โอ้ อะไรเนี่ย โอ้ ทำไมเราต้องมาเลื่อนด้วยวะ เราจะไปหา A ธรรมดาที่ไหนครับ เราไปเปลี่ยนภาษาหา A ไหมครับ ไป ถ้าถามภาษาอะไรหา A ดีครับ ไปบ้านเราเลยครับ บ้านไทย กลับไปที่ภาษาไทยครับ ภาษาแห่งการหา A ผมว่า A บวกออกก่อนแน่เลย เย่ อีเวนต์สุดพิเศษ อ่ะ มีลูกเต๋าใหม่ด้วยนะครับ อย่าลืมไปซื้อกัน ซื้อเลยไหม ซื้อแม่งเลยนี่ <laughs> อ่ะ สุ่มสิบห้าทีให้ ให้ ให้ ให้มันปัดเศษครับ ปัดเศษ ไม่ออกเลยครับ เปลืองตังค์จริงๆเลย ปิดแล้ว ยัง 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 ขอเอหน่อยครับ ขอเอหน่อยครับ เอไปไหนหมดอะ เอ เราใส่การ A ป่ะครับ เพื่อจะเรียก A บวก เปลี่ยนตัวครับ เปลี่ยนตัวก่อน ใส่ Queen Scarlet มัน เขา เขาทำมาให้ Scarlet ใช้แล้วมั้ง เฮ้ย พวกนี้ จี้อย่างนี้เข้า ตัวอะไรต่อไปอ่ะ นี่เลย เอลิเซ่ เอลิเซ่ไหมทุกคน เวทหน้าก็แบบ เอลิเซ่ อ่ะ มีเมียนนำโชคครับทุกคน ปาบ ปาบ เอธรรมดาอยู่ไหนอ่ะ มาแล้วอันหนึ่ง สุดท้ายแล้วก็ตก ตกหมื่นหนึ่งเลยเนี่ย ไม่นะ ไม่นะ ดูภาษาไทย A บวกไม่ออกเลย A ธรรมดาก็ไม่ออก จะไม่อยู่แล้วนะ จะไม่อยู่แล้วนะ ลัคกี้จะเต็มแล้ว A นี่ไม่ออกเลยนะ ผมไปภาษาอื่นดีกว่าไหม อุ้ยอุ้ยอุ้ยต้องใส่ตัวอะไรเอถึงจะออกเยอะครับ ดูสิ ไม่มีชื่อขึ้นสักอัน อ๋อ หมดไปกี่พันแล้วเนี่ย หมดไปสองพันแล้ว อ๋อ ลูเบล หา A ให้หน่อย เอ้ย ขาดกี่อันนะ โอ้โห เท่ากันเลย A ใช้สามก็ต้องเป็นเท่าไหร่ สาม สาม สี่ สิบสอง โอ้โห ขอ A หน่อยครับ เจม ไม่ไปไปแล้ว ไม่อยู่แล้ว อะไรก็ไม่รู้ ไม่น่ามาเลย ทำผม ผมขายหน้าจริงๆไง อุตส่าห์บอกว่า อุตส่าห์บอกว่า A A ออกไทยเยอะ ทำ ทำผมขายหน้า นะ อย่ามายุ่งกันอีกเลย จะไม่หาแล้ว แพ็คฟรีปะเนี่ย เฮ้ย ขอเพชรเหลือเยอะได้ปะ เผื่อเว้นหน้าต้องทำ เผื่อตัวละครเข้าต้องทำ ผมว่าไทยเนี่ย เข้าจีนตัวอันแรก อันแรกมาก็ A บวกแล้ว ยัง ยัง เอ้ย โอ้โห A อย่างน้อย A ธรรมดามาว่ะ นี่ไง A บวกมาแล้ว A บวกลดแล้วครับทุกคน ขอ A หน่อยครับ ขอ A หน่อยครับ ทำไมเราต้องมาหา A กันด้วยทุกคน A บวกลดแล้ว A บวกลดแล้ว ให้อีกทีหนึ่ง ไป เปลี่ยนตัวละคร เอาใครดี เล่นไหม จี้เขานี่หว่า จี้เขานี่หว่า เว้นนี้ จี้ของเขาให้เขาไปตามหาจี้ของเขา แค่ลัคกี้ก็ A บวกแล้วใช่ไหม นี่ไง A บวกจริงไงแต่คนละอัน เลนเอาชูริเคนมาเร็ว เลน เอาชูริเคนมาสิเออนิ่งไง ทำเสียเวลาจริงๆไง อ๋อ มาอีกทีสิ อืม มาแล้ว มาแล้ว มีแปดแล้วปะ เก้าแล้ว เก้าแล้ว ไปดูใหม่ดิ หมดไปพันหนึ่งต้องหาเอเนี่ยฮะ แลกก่อนเลยดีไหม แลกแม่งเลย แลกแม่งเลย ขาดอะไรขาดสอง ขอแพ็คเดียวเลยได้ไหม แพ็คเดียวเลยได้ไหม ปาบ นิ่งไง โอ้ยมันเป็นเอสเลย เนี่ยสองอันเนี่ย A A คู่ A จริงด้วยแต่ไม่ใช่ของอีเวนต์ ปิดได้แล้วหา A สองอัน หา A สองอัน เอ้ยอันเดียว อันเดียวอันนี้แหละไป อย่านะอย่าให้ลงแปดพันนะ ลัคกี้ลัคกี้ ปิดได้แล้ว แล้วก็อมอมดาวซื้อแม่งไง โอ้ อย่าทำเปลืองเพชรได้ไหมเนี่ย โอ้ โอ้ มาสองอันเลยปะเนี่ย โอ้ ต้องดีใจไหมเนี่ย อ๋อ เฮ้ยใครแกล้งผมปะวะ มิเมียนช่วยด้วย แพ็กฟรีก่อนแพ็กฟรีก่อน เอ อืม อ๋อ เดี๋ยวก่อนนะ มีเป็นเล่นปะเนี่ย อะไรมันอะไรงงงงงอ๋อเลขสองอะไรนึกว่างงงงง เอ้ยอะไรวะเว้นฟรีไม่ให้สักกล่องนึงเลยเหรอ จะให้รอแพ็กฟรีเหรอไม่รอเพชรเยอะสุ่มแม่งให้หมดเลย <laughs> เอ้ยอันเดียวเนี่ย ถ้า ผมจะให้อีกสองทีนะถ้าไม่มาเราก็ปิดเป็นกันเถอะว่าเราคงปิดแล้วล่ะ แต่เขาก็แจกเพชรฟรีแจกอันฟรีมาอันหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเราจะไม่เสียเพชรในการหามัน ใช่ไหมอย่างนี้ก็เหมือนเราปิดไปแล้วล่ะใช่ไหมทุกคนเราปิดไปแล้วดูดิเอบวกเกินแล้วเนี่ยขาดอันเดียวใครจะไปสุ่มหา อ่าเพชรแพ็คท้ายแพ็คท้าย อยากปิดให้ทุกคนดูนะ ไปพอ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 ลุกลุกลุกเลิก อืมไปให้เวลาทุกคนเลิกจบ ถือว่าเราปิดแล้วนะครับ อะไรอมอะไรอมอม อมดาว อมดาวมีเหรอ มันจะมีอะไร ให้เอหนึ่งอันก็ไม่ได้ เก็บอมดาวดีกว่าครับอย่าไปสุ่มเลยเปลืองเผื่อมีเว้นอีเวนต์อมอมดาวก็ถ้าไม่ใช่เว้นเว้นหน้าเลยเว้นตัวละครอาจจะเป็นตัวละครประจำเดือน เว้นต่อไป ก็น่าจะเป็นอมดาวได้แล้ว ใช่ไหมเป็นอมดาวได้แล้วเอ้ยไม่ออกว่าเอเออปิดสักที ปิดไปที่เรียบร้อยครับจริงๆปิดตั้งนานแล้วแหละแต่เรามัวแต่ไปเอา เอฟรีเย่ปิดแล้วครับทุกคน ไปดูออฟไหมอยากดูไหมผมได้ออฟอะไร อยากรู้ก็ไป เอ้ยเบิ้ลสามสิบเปอร์เซ็นต์เย่หรือมันออกง่ายกว่าวะ ผมอยากทำสีดำนะแต่กลัวไม่ได้ออฟเบิลต่อดิ เพราะผมใส่ออฟเบิลในชูริเคน ถ้าทำสีดำแล้วมันออกตัดนางฟ้ามันเครียดเลยนะ เบิ้ลสามสิบเปอร์เซ็นต์ เครียดเลยนะเย่ปิดแล้วครับทุกคน เย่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  ปิดแล้วทั้งหมดเท่าไหร่ มาครับบวกลบคูณหารกัน ใส่โชว์เลย สกาเลตช่องไหนวะ นี่ นี่ไม่ใส่หมัดแล้วมีบัฟแล้ว เดี๋ยวคืนนี้เจอรีวิวครับ เดี๋ยวจัดให้ เย่ปิดแล้ว เพชรเพชรทั้งหมด เพชรเราทั้งหมด บวกคิดเลขก่อน เรามีหนึ่งสองสี่ห้าศูนย์ครับลบด้วย แปดหนึ่งเจ็ดศูนย์ สี่พันสองฮะ หมดไปสี่พันสองเลยเหรอ โอ้ยเอเฮงซวย เอเซงกระบวย หาแล้วนี่รอดเราไปสี่พันเลยเหรอไม่เป็นไรครับจี้ตึง สำหรับวันนี้ก็จบเพียงแค่นี้แหละครับทุกคน เย่ปิดแล้ว อย่าลืมไปหากันนะครับไม่หาก็ไม่เป็นไรครับใครหาก็ขอให้โชคดีทุกคน จี้ตึงๆใครดูห้องเราตึงหมดอะจริงๆเราตึงนั่นแหละแต่เราหา เอ เยอะไง เนี่ยหา เอ เยอะมันเจ็บกว่าอย่างนี้ ทำไมเราเราโชคดีในโชคร้ายเหรอ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยสำหรับวันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย บาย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 